สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับBaoMai NaNon เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้สีข้าวตากฝนพี่น้อง ฝนตกเช้าพี่น้อง นี่พี่น้อง รถเพิ่นก็มาฮอดแล้วพี่น้องถ่าเพิ่นก็เฮิงเติบพี่น้อง ถ่าแต่เช้าจนค่ำบ่ <laughs> เพราะว่าฝนก็ตกเนาะไผก็สีหลายบ่อนนะพี่น้องคันได้เข้าไปไสก็ เข้าก็กองน้อยๆเองดอกพี่น้องแต่ว่ามันฝนตกห้ำเนาะนี่ ฝนตกห้ำน้ำมึงได้พี่น้อง น้ำเต็มให้หน้าเลยนี่ เขาว่าพายุเข้าได้พี่น้อง พายุเข้าหลายหลาย ฝนตกน้ำเปียกไปเบิดเลย เบิดกล่องนี่ได้พอ10สอบบ่นี่นะ ขอยคิดว่าบ่ฮอดดอก10นี่ มันเข้ามาก้าพี่น้องเขาว่าน มันบ่งามซ้ำนี่ ถ้ามันงามเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแต่เฟืองกับหญ้า เม็ดข้าวบ่ค่อยหลาย เพิ่นก็ยังเช็คเครื่องเพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นยังเช็คเครื่องเพิ่นอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้ติด แกล้งเอาอีกบ่นี่นะ
แกง
บ่มีหมอแบตแล้วเนาะ
เอาออกแล้วมันยาก
อีขั้นฉากบ่
ฉากยังละบัดนี้
เออ
ฉากแค่ยัง แล้วฉากไพ่น่ะยังล่ะ
ขั้นสากแล้วเพิ่นใส่แบบแกล้งเอาเลยพี่น้อง
ฉากบดจังมันติดหรือบ่ ไป ไม่บ่แพงจุดแล้วไหนบัดนี้
กำลังติดรถ กำลังติดรถกำลังปั่นโอ้ยหา ใส่เสื้อกันยาวพี่น้อง เอานะพี่น้องตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ตรงนี้เขามันบ่งามพี่น้องเอ้ยเขาเราบ่ได้งามเลย นะ บ่งามอีหลีพี่น้องเขา ว่าเขาวาดนะพี่น้องมันบ่งาม เพื่อสิได้สอบนึงพี่น้อง โอ้นี่ นะเพื่อสิเต็มสอบนึง <laughs> เขาว่าพี่น้องเพื่อสิเต็มสอบนึงเนาะ รถฟาดเขารถน้อยรถคันเก่าพี่น้อง ใช้บริการมันคือเก่า ได้ประมาณ2 4 6 8 10 12ได้12สอบ ได้เข่า12สอบพี่น้องเอ้ย เขาบ่งามเนาะได้12สอบหนึ่งพี่น้อง ผมไม่นับเบิ่ง12สอบพี่น้อง ผมมันยังปั้นบ่ทันแล้วครับอยู่ มัดสุดท้ายเพิ่นว่า กี่ล้านเนี่ยบ่แม่ เมียนกี่ล้านเนี่ยเพิ่นกัน แล้วพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้แล้วแล้วพี่น้อง ใช้เวลาไปกับบโดนปานใดพี่น้องกล่องบ่ใหญ่ กล่องน้อยๆ ได้บ่หลายดอก ประมาณ12สอบพี่น้องประมาณนับเบิ่ง12สอบเพิ่มจะเข้าเปียก ตอนนี้ก็มันแรงๆแล้วพี่น้อง ตะเวนเริ่มตกดินแล้วมันฝนตกแน่นอนพี่น้อง ฝนก็ตกตกพี่น้องเอ้ย พายุเข้าฝนตกแฮง เข้าก็เปียก ฝนตกใหญ่เลย นี่ แถมบ่แถมบ่
แล้ว
<laughs> สุดท้าย จัก28แห้ง แล้วแล้วพี่น้องแล้วเรียบร้อย ตะเวนจะตกดินบ่ <laughs>
สอบนะ
ฮะ
แยกสอบ
ได้12สอบข่อยนับเบิ่งนะ
โอ้จนข้ามอยู่สองสอบนะ
เออแต่เช้าๆผู้ใดนั่งท่าดอกแต่เช้าๆนะ <laughs> บ่แม่นหยังบ่นั่งท่า12สอบครึ่ง12สอบกับ2ถัง ประมาณนั้นแหละนับเบิ่งดูเจ้าของรถผู้ปั้น ข่อยนับมา12สอบ อย่าลืมมาอย่าเอาถังเมื่อน้ำมีได้มื้อนี่ เห็นบ่เห็นบ่อ้อม
ตังเมื่อไป
อย่าเอาถังเมื่อน้ำมีได้บัดนี้
พวกกูบ่เห็นแต่แก่บัดกูชิมา อันนี้เลย
จักแพ้เอาขึ้นเดี๋ยวก่อน
คือจังหวัดทั้งน้ำนั่นกูเลยจับตอกมาว่าสิจุ่มน้ำ
เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องได้12สอบแต่ว่าเขาเจ้าก็เอาไปแล้วพี่น้อง2สอบ ยังบ่หลายดอก
มันค่ะก็แต่ก่อนแน่12ศอกคือเอาหดช่องชอบเขาก็ว่าก็เจ้าก็ว่าเลย
แต่ก่อนเด้เขาปั่นเจ้าเขาเจ้าปั่นแต่ก่อนเด้ เขาเจ้าไล่รวมเลย เขาเอาไป10เอาไป2สอบนะเดี๋ยวบ่ไม้สิขนเขาไปไว้เที่ยงเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกเนาะ ฝนตกอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ไม้ตั้งกล้องไว้นี่เนาะ
หยัง
เนี่ยปืนอ้อนั่นนะโอ้ย
ครับเบิ่งดูบทเดียวไว้
ปืนย่อเขาไว้ได้นี่
แม่บอกเอาไว้เรียนร้อยอย่าไปปื้ดตรงนั้นคนหัว
ไว้บ้างนะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิย่อเขาไปไว้พี่น้อง ย่อเขาไว้ แห้งก็บ่มีแห้งย่อแล้วมาสิดขึ้นได้นะ
ไข่
ข้ารถไฟบอก
ว่าอีกสักหน่อย
ลงมาแบบ มีบอก เริ่มมีบอก ตุ้ยเข้ามาเอาอีก
พอแล้วยันมัน
มาหน่อยฮอด บ่ได้ฮอดแล้วพี่น้องมันหนาวเลยบาดนี้กี้ว่าฮอด มามาสิขึ้นนี่ แล้วพุ่นมาเปียกบ่ได้ เรียกมาเลยตัวนี้ ตัวนะไป มัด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 จะมาย่อยค่อย เออ พี่น้องเอ้ยมืดค่ำแล้วพี่น้องจนมืดจนค่ำ เปิดสิแล้ว มัดดีอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวเจ้าก็จะมัดมีหลายทางหัวมัน กูก็ไม่อยู่หันละ
เอานะพี่น้องจนค่ำจนมืดแล้วพี่น้อง ยังสองสอบเดี๋ยวว่าไม้กันย่อเขาแล้วพี่น้อง เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพี่น้อง จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเมื่อยแห้งพี่น้อง ว่าก็ไปยึกถึก บ่ไม้ย่อเข่า10 สอบปีเดียวพี่น้อง10 สอบ คนเดียวเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่ไม้นะพี่น้อง ขอขอบใจสบายดี